Ada pria saya.
Segera, segera, segera.
อาบาเช่ครับอาบาเช่หมายเลข14
Ni perlawanan kuda tinggi 139 lagi.
อาบาเช่นะครับจากนวลสุวรรณนะครับหาดใหญ่นะครับอาบาเช่ครับพร้อมนะครับพร้อม
Lepas tu kita nak dengar eleh daripada kosok dah.
หางจบัตนะครับหางจ บัต นะครับจากนะครับ PS Stable นะครับจากยะลา PS Stable จากยะลานะครับหางจบัตนะครับยกมือหน่อย อยู่ไหมครับหันจะบะ หางครับพร้อมแล้วนะครับหางจบัตโซเฟียนะครับจากเสียมังนะครับโซเฟียหมายเลขโซเฟีย23นะครับ23เจ้าเพชรนะครับเจ้าเพชรบางเอนะครับจากสงขลาจาก สงขลานะครับลงหรือยังครับลงหรือยัง
Lepas tu sekarang lah ni kuda hok nak buat tanding ke apa tu.
เยอะ
Semua mari sini belakang dah.
นะ
Berapa ekor tu? 4 ekor.
lima ekor kuda
Yang nak 5 ekor semua.
nak ambil tiga berkali tak apalah makan dia 139 up 44 นะครับ
Lepas tu ada 4 ekor tu. Sekarang lah ni kuda sudah pun buat siap sedia.
อันนี้ขอเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยยกมือหน่อยให้เบเวของเราได้ดูนะครับ Black Sonic นะครับดีดักนะครับของดีดัก Black Sonic โอเค ดูครับ อาบาเช่นะครับนวลสุวรรณจากหาดใหญ่ อยู่ครับอยู่ หางจบะนะครับหางจบะ จากยะลานะครับอยู่โซเฟียเพียมังโอเค เจ้าเพชรนะครับจากบางแอนสงขลา โอเคเอาละครับมา เอาละครับเตรียมให้พร้อม นะครับในสาย A นะครับสาย A สาย B นะครับขอให้เตรียมตัวพร้อมด้วยเข้าที่
Nak gerak, nak gerak.
เอาสองนะครับคัดออกสองนะครับคัดออกสอง โอ้ตอนนี้tak ada perian jauh ni ada perian jauh saya.
Segera, segera, segera.
เอาละครับไวก่อนน้อยไวเร็ว นะครับลูกส่งศูนย์ก็ไม่เกิน139ครับนะครับตอนนี้มากันแล้วครับรอบที่สองรอบที่สองมายังไงรอบที่สองมายังไงตอนนี้มากันแล้วนะครับตอบลงกันดูตอบลงกันดูแล้วก็ตีของไปแล้วตีของไปแล้วแซงได้หรือไม่ได้เปลี่ยนที่เลยครับตอนนี้ เด็กที่เราทุกวันนี้มาจากหาดใหญ่มาจากสงขลามาจากมุกดาหารมาจากไหนกันก็ดีมากันเร็วมากันเร็วไม่มีใครยอมใครมากันเร็ว แรงjatuh, reng jatuh. Jangan habis, jangan habis, jangan habis, jangan, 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 jangan. ไป
Ni masuk nombor satu ni. Ni yang dua.
พี่มาค่ะช่วยน้องนะด้วย Jaga tu. Oh, mereka dengan hatu hari tak hari, hari tengah benar dan ngantuk dengan orang pagi ngantuk. Sini pak kena berjamu gitu.
Tu kita datang boleh jamu.
Ada berjamu lagi datang.
Oh, ni jamu kita datang.